รู้ไหมคะว่าคนที่สร้างฮอร์ครักซ์คนแรกคือใคร เขาคนนั้นนั่นคือเฮอร์โปผู้ชั่วร้าย หรือพ่อมดกรีกที่มีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณ 500 ปีก่อนคริสตกาลค่ะ เขาคือผู้คิดค้นฮอร์ครักซ์ขึ้นคนแรก นอกจากนี้ยังเป็นคนแรกที่ค้นพบการให้กำเนิดบาซิลิสและสามารถพูดภาษาพาเซลได้ค่ะ ฮอร์ครักซ์เป็นวัตถุเวทมนต์ศาสตร์มืดที่สร้างความเสียหายให้กับทั้งผู้สร้างและผู้ที่ครอบครองมันค่ะ เนื่องจากภายในของฮอร์ครักซ์คือชิ้นส่วนวิญญาณที่ถูกแยก แบ่งฉีกออกจากร่างกาย ซึ่งเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนและละเมิดกฎธรรมชาติ เพื่อให้ตนเองนั้นเป็นอมตะ หนึ่งในหนังสือที่พูดถึงฮอร์ครักซ์คือหนังสือความลับของศาสตร์มืดที่สุด ซึ่งเฮอร์ไมโอนี่ได้เรียกมาจากห้องทำงานของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ในหนังสือระบุวิธีการสร้างฮอร์ครักซ์โดยละเอียด ซึ่งทอมหรือลอร์ดโวลเดอมอร์ศึกษามาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ และเขาได้หลอกล่อเอาข้อมูลจากสลักฮอร์นเพื่อพิจารณาถึงหลักการในแนวคิดของเขาที่จะทำฮอร์ครักซ์ถึง 7 ชิ้น โดยหนังสือเล่มนี้ยังบอกอีกว่า การฉีกวิญญาณออกไป วิญญาณที่เหลืออยู่